สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้ เช้าที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เช้านี้เพิ่งเป็นเช้าแรกที่ยกหัวขึ้นมาแล้วปวดหัวน้อยลงนะคะ อาการเจ็ตแลก มันยังจี๊ด ไออาการที่มันจี๊ดตามเนื้อตามตัว มันจี๊ดอยู่ข้างในหัวนะคะ อันนี้เป็นห้องครัวบ้านเพื่อนนะคะ บ้านป้าเวบ้านลุงชอน ดิฉันไม่แน่ใจว่าทุกคนได้ยินเสียงชัดไหม คอแห้งมากแล้วก็เจ็บมากค่ะ ดิฉันไม่รู้ว่าจุดไหนที่มันเจ็บแต่ไม่รู้ว่าเป็นไอ้ก้อนไทรอยด์ก้อนไอ้นี่หรือเปล่านะคะ ก้อนคอพอกนี่หรือเปล่า หวังว่าจะไม่ใช่นะกลืนน้ำลายก็ไม่ได้ค่ะทุกคน แล้วก็พยายามที่จะกลืนอาหารลำบากมาก ตอนนี้จี๊ดหัวเพิ่งจะบอกว่าหายปวดหัวเป็นนิดนึง ยังมาจี๊ดจี๊ดอยู่ตรงนี้ค่ะ จี๊ดขึ้นบางทีก็จี๊ดที่หลังหูนะคะ จี๊ดจี๊ด เหมือนไฟฟ้า เหมือนกระแสไฟฟ้า วันนี้ตื่นขึ้นมา จะกินยาก็เลยมาดูอาหารทานก่อน พอดีมีต้มยำเหลือจากเมื่อคืนนะคะ ก็เลยอุ่นสดร้อนๆ ช่วยคอ ให้มัน โด <coughs> นร้อนแล้วมันน่าจะช่วยได้ <coughs> กินต้มยำเสร็จแล้วค่ะ กลืนน้ำลายไม่ได้เลยค่ะทุกคน ก็เลยมาจิบน้ำร้อน น้ำร้อนแล้วก็เอาเกลือใส่นิดนึงนะคะ เอาเกลือใส่แค่ปลายช้อนชา เมื่อวานนี้จิบเยอะ คือหมายถึงว่าหลายแก้ว ใส่แค่ปลายช้อนชาก็จริง แต่ว่าดิฉันจิบไปประมาณห้าแก้วค่ะทุกคน แล้วก็คือกินน้ำเยอะมาก นอกจากน้ำที่ใส่เกลือห้าแก้ว แล้วก็กินน้ำเปล่าด้วยนะคะ กินเยอะๆเลย คือกินเข้าไปเยอะๆ เพื่อต้องการให้ร่างกายอ่ะมันขับอะไรที่มันไม่ดีออกมาให้หมดนะคะ แล้วก็แต่ว่ามันก็ไม่ยอมฉี่ค่ะ เรากินตั้งแต่เที่ยง กินน้ำนะคะ ตั้งแต่เที่ยง ขนาดอัดน้ำไปขนาดนั้นนะ คืออัดจนท้องป่องอะค่ะ แต่ไม่ยอมฉี่ ไปฉี่อีกทีตอนสามทุ่ม คือตั้งแต่บินลงมาเนี่ย วันแรกมันยังไม่เท่าไหร่นะคะ วันที่สอง ตอนเช้าก็ยังไม่เท่าไหร่ มันไปเริ่มตอนบ่ายๆ แล้วก็ค่ำมาคือน็อกกันทั้งคู่เลยนะคะ คลิปที่เห็นตั้งแต่บินเข้ามานั้นก็เป็นคลิปที่ถ่ายในตอนที่ยังไม่น็อกนะคะ แล้วก็ข้ามกลับมาตอนที่ทำกับข้าวให้ทุกคนกิน นั่นเป็นช่วงที่ส่างไข้กินยานะคะ กินยาตลอดทุกสี่ชั่วโมง มันส่างไข้ก็มาทำกับข้าวให้ทุกคนกินค่ะ แล้วก็อัดคลิปนิดนึง แล้วก็จนถึงตอนนี้แล้วค่ะ วันนี้วันที่สี่แล้ว สี่พฤษภาคม ตอนนี้ที่นั่งอยู่ในครัวเพราะว่าหนึ่งคืออยู่กับกระติกน้ำร้อนค่ะทุกคนก็ต้องเติมน้ำร้อนบ่อยๆ เอาไว้จิบนะคะ ให้ช่วยอย่างน้อยก็ช่วยทุเลาไอ้ที่มันเจ็บอยู่ตรงนี้ กลืนน้ำลายไม่ได้ กลืนอาหารก็ลำบากแบบนี้พอกัน <coughs> นั่งเฝ้าอยู่เนี่ยค่ะ ก็เวเอาเก้าเอาเก้าอี้ลากเก้าอี้เลื่อนนะคะของลุงชอนมาให้นั่ง ตอนแรกมันเจ็บอยู่ลึกกว่านะคะ มันเจ็บมันเจ็บอยู่ตรงลึกๆเลย กลัวมากกลัวเชื้อมันลงไปที่ปอด <coughs> รถเราก็เพิ่งจะเสร็จค่ะทุกคนหมายถึงว่าเพิ่งจะเอาเข้าไปตรวจเช็คสภาพที่ เอ็ม โอ ที เพิ่งจะเรียบร้อยแล้วก็เอาไปล้างตะไคร่น้ำที่ร้านที่ศูนย์ล้างรถนะคะก็ล้างให้ดีมากสะอาดมากตอนนี้เป็นรถใหม่แล้วค่ะจากรถเก่าๆเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูในคลิปหลังๆนะคะเดี๋ยวให้สางไข้กว่านี้อีกสักนิดนึงก่อนแต่ว่าเราจะออกไปจากบ้านป้าเว ให้เร็วที่สุดไม่ใช่อะไรค่ะเกรงใจทุกคนก็น่าจะความรู้สึกเดียวกันอยู่แล้วนะอยู่บ้านคนอื่นนะคะมันมันยังไงก็ไม่เหมือนบ้านตัวเอง อยู่รถบ้านตัวเอง สบายใจกว่าค่ะการจะเข้าห้องน้ำจะอะไรกลางคืนกลางคืนอยากเข้าห้องน้ำมันก็สะดวก คือห้องน้ำในรถบ้านเราก็มีนะคะแต่ว่าเราไม่ใช้ค่ะเราใช้แค่ฉี่ค่ะแต่ว่าถ้าเราถ่ายหนักเราจะเราจะไม่ใช้ เราจะใช้ห้องน้ำของแคมป์ค่ะ เกรงใจค่ะทุกคน ยิ่งเขาดีกับเรามากเท่าไหร่ยิ่งต้องเกรงใจเท่านั้น ลุงรู้นะคะว่าเราอยากออกลุงก็เดี๋ยวฉันไปหาเพื่อนๆทีม ยิงธนูก่อนนะที่รักสักสองสามชั่วโมงเดี๋ยวฉันจะกลับมาเดี๋ยวเราขนของขึ้นรถบ้านกันแล้วก็เตรียมมองหา แคมป์ที่อยู่แคมป์มันไม่ยากหรอกค่ะเราเคยอยู่แคมป์แล้วเรารู้วิธีหาแล้วก็มันมีที่เก่าที่เราสามารถไปได้ค้างคืนหนึ่งคืนสองคืนสามคืนชั่วคราวจนกว่าเราจะตั้งตัวได้นะคะเพราะว่าลุงยังเหลือภารกิจอีกอันนึงก็คือ ไป จัดการกับรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ ก็จะต้องไปจัดการแบตเตอรี่ ไปจัดการเรื่องภาษีเรื่องเครื่องยนต์เรื่องอะไรต่างๆเหมือนกัน แล้วก็เอาไป เอ็ม โอ ที อีกนะคะแล้วก็ดูเช็คดูว่าผ่านไหมถ้าผ่านถึงจะพ่วงเอาไปด้วยได้นะคะป่วยรอบนี้ทำให้เราเห็นแล้วค่ะว่าเราคงจะมาเป็นทริปสุดท้ายของเราแล้ว เราคงจะใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยเป็นป้าๆลุงๆอยู่บ้านสบายๆแล้วล่ะนะคะ นั่งเครื่องบินคงจะไม่ใช่เราแล้ว มันมันทำให้เราเห็นแล้วว่า มันไม่ใช่เวลาของเราแล้วล่ะ <laughs> ทุกคนดิฉันไม่คาดคิดว่าดิฉันจะน็อกในขนาดนี้ลุงก็ไม่คิดว่าลุงจะน็อกในขนาดนี้แต่น็อกหนักมาก บอกลุงว่าให้ไปดูยาในในรถนะคะเราจะมียาแก้อักเสบหรือว่ายาฆ่าเชื้ออยู่ซึ่งแอบเอามาค่ะทุกคนอันนี้ต้องบอกเลยนะว่าแอบเอามาเพราะว่าหมอที่ประเทศอังกฤษเนี่ยเขาจะไม่จ่ายยาฆ่าเชื้อนะคะ เอ่อยาแก้อักเสบเขาเขาจะดูเป็นเคสเคสไปนะคะไม่ใช่ว่าคุณโอ้ยคุณหมอคะที่ฉันเจ็บคอขอยาแก้อักเสบได้ไหมไม่ มันอยู่ที่ดุลพินิจของหมอนะคะแล้วเขาก็ไม่ได้ให้ง่ายๆด้วยดิฉันก็พกมา แต่ว่าไม่แน่ใจว่ายังยังมีอยู่ไหมเดี๋ยวจะให้ลุงไปดูเมื่อเช้าแกไม่มีเวลาค่ะเพราะแกรีบนะคะ คือที่ใส่เกลือเนี่ยไม่ใช่แค่ ให้ที่คออย่างเดียวนะคะทุกคน <coughs> คือให้เกลือเข้าร่างกายตัวเองด้วยค่ะเพราะว่าเราใส่น้ำตาลไปนิดหน่อยนะคะเท่าเท่ากันกับเกลือค่ะน้ำตาลนิดเดียวค่ะแค่ปลายช้อนชานิดเดียว ใส่แค่มันพอแบบให้เป็นเกลือแร่ในร่างกายเราได้ เพราะว่าเหนื่อยเพลียค่ะ แล้วก็ทำให้ลุงจิบด้วยค่ะลุงก็มีแรงนะภูมิคุ้มกันลุงเขาเยอะกว่านะคะเขาก็แข็งแรงเร็วกว่าแค่จิบไปแค่แก้วเดียวเองค่ะเราจิบไปห้าแก้วเรายังไม่ไปไหนเลยเรายัง สภาพเรายังอย่างนี้อยู่เลย ทุกคนไปแล้วค่ะไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนแล้วพบกันใหม่นะคะคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย